โศกนาฏกรรมรแปด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวลือ ปรีดีฆ่าในหลวง ตอนที่ แปด โดยรุ่งเรืองปรีชากุล ในคืนวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันเดียวกับที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล สวรรคต รัฐสภาได้เปิดประชุมฉุกเฉิน เพื่อเลือกผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบาน และที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เถลิงราชสมบัติ เป็นรัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี เป็นผลทำให้ความเศร้าโศกเสียใจของพระสกนิกรชาวไทย คลายลงไปได้เปราะหนึ่ง แต่คำแถลงการของรัฐบาลเกี่ยวกับกรณีสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด ว่าเป็นอุบัติเหตุนั้น ไม่อาจคลายความข้องใจของประชาชนทั่วไปได้ เพราะต่างก็ไม่เชื่อคำแถลงการของรัฐบาล ซึ่งออกเป็นแถลงการของสำนักพระราชวัง โดยทั้งนายปรีดีพนมยงค์ นายกรัฐมนตรี และพระบรมวงศานุวงศ์ ใช้คำให้การของนายชิด สิงหเสนี มหาดเล็ก ที่เป็นผู้เดียวที่อ้างว่าได้เห็นในหลวงยิงพระองค์ เป็นหลักฐานอ้างอิง ประกอบกับเพื่อเป็นการรักษาพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด รัฐบาลกับสำนักพระราชวังจึงได้ตัดสินใจออกเป็นแถลงการว่าเป็นอุบัติเหตุ และจากแถลงการดังกล่าวนี้ ในที่สุดก็เกิดกระแสข่าวลือต่างๆขึ้นมากมาย เมฆหมอกแห่งความมืดครึ้มและอึมครึมปกคลุมไปทั่วประเทศ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสีดำจากการไว้ทุกข์อย่างพร้อมเพรียงของพระสกนิกรชาวไทยทุกคน วันรุ่งขึ้น ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากในหลวงรัชกาลที่ แปด สวรรคตได้หนึ่งวัน เจ้าหน้าที่และคณะแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้เดินทางมาทำการฉีดยารักษาสภาพพระบรมศพ ณ พระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวัง และระหว่างการทำความสะอาดพระบรมศพเพื่อเตรียมการฉีดยานั้น คณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้พบบาดแผลที่พระปฤษฎางค์หรือท้ายทอย ซึ่งเป็นบาดแผลที่พบใหม่ไม่ตรงกับคำแถลงการที่ออกมาในตอนแรก ปรากฏว่าข่าวนี้แม้ว่าเบื้องต้นจะทราบกันเฉพาะในแวดวงคณะแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เท่านั้น แต่สุดท้ายก็ปิดไม่อยู่ ข่าวได้แพร่กระจายออกมาสู่สังคมภายนอก และรู้ไปถึงหูของนักข่าวและหนังสือพิมพ์ ยิ่งทำให้ข่าวนี้ถูกแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ประชาชนมีข้อกังขาว่ารัฐบาลได้ปิดบังซ่อนเร้นความจริง กระทั่งว่ามีการลือว่ารัฐบาลอยู่เบื้องหลังการปลงพระชนม์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด จากกระแสข่าวลือและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าว ส่งผลให้นายปรีดีพนมยงค์ นายกรัฐมนตรี ซึ่งแม้จะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากสมาชิกรัฐสภามีมติเป็นเอกฉันท์ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เถลิงราชสมบัติเป็นรัชกาลที่เก้า แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็สนับสนุนให้นายปรีดีดำรงตำแหน่งตามเดิม ต้องประชุมหารือร่วมกับคณะรัฐมนตรีและพระบรมวงศานุวงศ์กันใหม่อีกรอบ ณ พระที่นั่งบรมพิมาน และมีข้อสรุปให้กรมตำรวจออกแถลงการณ์ประกอบคำแถลงการณ์ของสำนักพระราชวังที่ประกาศไปแล้วก่อนหน้านั้น กรมตำรวจได้ออกแถลงการณ์ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยขยายคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุปืนลั่นใส่พระองค์เอง พร้อมทั้งยืนยันว่า ไม่มีกรณีเหตุอันใดที่น่าสงสัยในทางลอบปลงพระชนม์ ทั้งไม่มีเหตุอันใดจะส่อให้เห็นว่าพระองค์ทรงปลงพระชนม์เอง แต่มีพฤติการควรให้สันนิษฐานว่าคงจะทรงหยิบพระแสงปืนมาลูบคลำเล่นตามพระอัธยาศัยที่โปรดเช่นเคย โดยมิได้ทรงตรวจก่อน และคงจะทรงหันปากลำกล้องขึ้นมาส่องดู แล้วนิ้วพระหัตถ์ต้องไกปืน กระสุนปืนลั่นไปถูกพระนลาฏหรือหน้าผาก จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น นอกจากนั้น แถลงการของกรมตำรวจยังมีการตั้งประเด็นเพื่อให้ฟังดูหนักแน่น โดยอ้างการสอบสวนอย่างกว้างขวางถึงสาเหตุของกรณีสวรรคตไว้สามประเด็นคือ หนึ่ง มีผู้ลอบปลงพระชนม์ สอง ทรงพระราชอัตตวินิบาตกรรม ปลงพระชนม์เอง และ สาม อุบัติเหตุ อย่างไรก็ตาม ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อต้องการดับข่าวลือ กรมตำรวจได้ออกแถลงการณ์เป็นฉบับที่สอง โดยระบุว่าในการสอบสวนเพิ่มเติมจากพระราชกิจประจำวันพบว่าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากำหนดให้หม่อมเจ้าอาชวดิต ดิศกุล พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เข้าเฝ้าในวันที่ เก้า มิถุนายน สอง พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกา เพื่อกราบบังคมทูลลาทรงผนวด กับนัดให้หม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์ อดีตผู้นำเสรีไทยฝ่ายอังกฤษที่สนิทสนมกับนายปรีดีพนมยงค์ ร่วมโต๊ะเสวยพระกยาหารกลางวัน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายวงศ์ชาวนกวี พระอาจารย์สอนภาษาไทยไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชว่า พระองค์จะเสด็จไปทูลลาเพื่อเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รายละเอียดดังกล่าวจากแถลงการณ์ฉบับที่สองของกรมตำรวจนี้ ก็เพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานตามแถลงการณ์ฉบับที่หนึ่งว่า การสวรรคตได้เป็นไปโดยอุบัติเหตุ ไม่มีทางส่อแสดงว่าทรงปลงพระชนเอง แต่ถึงกระนั้นก็ตาม แถลงการณ์ของกรมตำรวจก็มิอาจระงับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนลงได้ หากจะยิ่งแพร่สะพัดขยายวงกว้างออกไปมากขึ้นกว่าเดิม ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลมิได้เสด็จสวรรคตโดยอุบัติเหตุ แต่ถูกลอบปลงพระชน ถึงกับมีผู้ไปร้องตะโกนในโรงภาพยนตร์ว่าปรีดีฆ่าในหลวง โปรดติดตามตอนที่ เก้า วันเสาร์สัปดาห์หน้า